สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาพบก่อยเราจ้าพามายางหลินจ้ะพามายางหลินในป่า ยางหลินน้ำกันจ้ะทุกคน พ่อก็ลูกเขาอยู่พุ่น
Jeg filmer lige lidt, jeg kommer med Jakob.
ยาง ยางหลินน้ำกันจ้ะทุกคน พามายางหลินอีกแล้วจ้ะไม่เล่นป่า เล่นหลากป่าหลาย ยางหลิน จอดรถไว้ข้างล่าง ก็กันยางขึ้นมาจ้ะ อากาศ อากาศดีแต่ว่าบ่มีแดดจ้ะแต่ว่าบ่เย็นบ่หนาวปานใดเนาะ ป่าก็เริ่มเขียวแล้ว ย่างเล่นน้ำกันจ้ะ ย่างออกกำลังกาย วู้ขึ้นมาได้ห้อยนิ้วนี้ก็ละ จ้ะรถย่าง ย่างขึ้นมาก็สูง จ้ะ มอด มันเป็นทางเนาะเอาไปตรงนั้น ย่างเล่น จ้ะ อ๋อ เหรอว่าได้เห็น พวกนี้เป็นนั่นบลูเบอร์รี่ป่านะจ๊ะต้นบลูเบอร์รี่ป่า ตอนนี้ยังไม่มี บ่มีไป มีแต่กริ่ง จ้ะทุกคนจะขึ้นไปทางมุมสูงๆโอ้โหเดี๋ยวเสียหอยวิ อุ้ย ขึ้นไปแล้ว ขึ้นขึ้น จ้ะ ทางได้ยากมาก ข้างล่าง ให้ย่างขึ้นไปมันมีหม่องใจจุดชมวิวนะจ๊ะ ได้สูงแน่หน่อยก็เลยจะพาไปย่างมัน เอ้ยมัวแฮะ เฮ็ด
Det ser fandme vildt ud, altså, som om der er mega langt ned.
เนี่ย จ้ะ
Ja, det er det.
ไปแล้วละ
Det er meget højere end mig.
อึ๊บ โอ้สูงจ้ะทุกคน แม่เริ่ม แม่เริ่มหอบแล้ว โอ้
Har H C.
จ้าทุกคนตรงนี้เป็นหมองเทียนนะ
Andersen siddet og skrevet digte.
โฮซีอาร์นสันนะจ้าที่เฮ็ดเขียนนิทานพวกสโนไวท์ลูกเป็ดขี้เล่ยังแบบนี้เนาะ
Som der er skrevet Den Grimme Ælling.
เนี่ยนะ เนี่ย เขียนน่ะนิทานเรื่องอันลูกเป็ดขี้เล่เนาะเพิ่นมานั่ง
Og
มานั่งเขียนนิยายมานั่งเขียนนิทานนี่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ว่าแมนของแท้ดอกจ้า ว่าแมนที่เรานั่งดอกแต่ว่าเป็นสถานที่ที่เรานั่งเนาะ นั่งเขียน นี่แหละ
Ja, bare gå. Du skal være opmærksom på
อธิบายไปกับหอบไป
lidt længere fremad og
ขึ้นมาสูงจ้าพูน มีป้ายบอกไว้เขาห้ามปั่นจักรยานอยู่นี่เนาะจ้าเพราะว่ามันอันตราย เขาบ่ได้เฮ็ดทางใหม่ปั่นจักรยานจ้ะ ย่างต่อจ้ะ
En mountainbike til cykler.
ว่าจะย่างไปมองไอ้จุดชมวิวที่บอกไว้เนาะมันนั่น ใส่ระยะระยะทาง ประมาณได้ กิโลหนึ่งกิโลเมตรกับสี่ร้อย ย่างไป ทางกะ ฝนตกแน่แฉะแน่เนาะย่างไปจ้ะ จ้ะทีนี้ลง <laughs> ขึ้นลงขึ้นลง เห็ดจ้ะทุกคนเห็ดอหย่างวะเห็ดคล้ายๆเห็ดลิ้นจือเห็ดอหย่างนะ เนี่ยสักก็ อุ้ย ยาขอบดูสกี้ จ้าเห็ดจ้าทุกคน เห็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันนั่น งามดีนะ ถ่ายมาให้ดู บอกว่ากสิย่างกลับแล้วจ้าทุกคนบ่เห็นหาหม่องจุดชมวิวบ่พอจ้ะ มันพากันย่างผิดหรือยังไงบ่เห็นแหงย่างไปแหงไกลก็เลยพากันย่างกลับดีกว่า ย่างกลับไปหารถ ย่างลงเขาละ เสียดายย่างเขามาตรงไกลแล้วจ้ะแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นจุดชมวิวเลย ย่างเข้าไปมิตรป่า <laughs> ก็เลยพากันย่างกลับดีกว่า หลักหน่อยลงไปพุ่นละ เลยแล่นเล่น ม่วนหลาย ไอ้ยู ตอนนี้แล่นเล่นม่วนบ่เมื่อยเดี๋ยวขึ้นไปสิฮอดรถก็เมื่อย ขนาดแม่ก็ยังเมื่อยเลยจ้ะ เฮ็ดอีหยังเนี่ย
Ja. Godt nok komme langt ned.
เฮ็ดอีหยังบ่จ้ะ แม่ปวดขาแล้ว
Godt nok komme langt ned.
ว่าจะพาทุกคนไปเมืองจุดชมวิวบ่เห็นซ้ำจ้ะ เสียดายเลย จ้าทุกคนพวกเราก็สิพากันย่างไปหารถแล้วเนาะก็ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาไป ย่างเล่นเที่ยว สถานที่ต่างๆใหม่จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย